ที icana, ่ถามลามกลองกดไปกันตัวกูแต่ทาบไปดีลสวยนีติีละไงอีมนกคุอผมท่านี้คุมคุ่มกาอโตวบาลฟาสบายนะาอุทางสนาตอดังกะบังลาฮอลลอมีปะกาศนา စကောင်စီလိ ah e ုဗညောင် o, းနယ um ်ပုမအလှတော်ငါကမ်ပလက်ခပူခွယာပိဆိုင်ပေါ်ဟမ်ကမ်ပလက်တောင်းရှစ်ပြည်ပအက်ဒမင်နိစထရယ်လောအော်ထန်အလှ။တဟေအော်တိုဘားလာခွယာကမ်ပလက်ခပူယာစကောင်စီလိုဗညောင်းနယ်ပုမဝိငါအလှသီလာအုံး။ထဝိုင်အော်တိုဘားလာနီကူနီလီနေနာကမ်ပလက်ခပီကကုတူပိဆိုင်နာမွန်းပခါဒါစကောင်စီလိုဗုမအတီတီတိလနာပထမတึกတီလှိလီလှိုင်ဘန်ဟာအဒါငူလာအုံး။ ऑटोबार निकुलनिगाने निकुलनुरोगनेना ख कम्प्लिट खपुइखुया बूम अदेदि इमलुस नाखौ बोसिदला मिंगलाओम अहेका बांगला सिकांगसिलो वञ्जावने बूम ते एदि हांगदोंगा कम्प्लिट खपुया ngoltunna khuपाथाम फैख सायुपाथामने बकुप नहामला अहमन सायु हामला अलथांगदोंलोंगा अथिंसा आबैनिना आ ချင်ခဘလ်ဟခခပေကစကံစီဟာကာပခတာအမကလွန်ပိုပခတ်အခើញတီအော်တိုဘားနီကုလနိစရီနီနာစင်တာန်ရီဗော်လူရှင်းဖောစတင်းကအလင်းဝင်ဒလာမင်လာအုံးအဟေကအလင်းဝင်ခါကာဖေတာစကံစီလို့စစ်မှုထမ်းဟမ်လာအတူပိလနာမ်တလာမင်လာအုံးအလင်းဝင်ဝင်းက MA1 လွန်ပိုပခတ် ซะหิบบอมปทุมเนซะหิบอัยุลฮันคืนตีฮาลูดองาเซนทาวเรโวลูชั่นฟอร์ซลอกุดเตงคากะเปกุติลาโอถางอลาอะปทุมนาฉีนขบาลฮาคาขบะยาสิกานซีฮากาบลวัองเนฮากาอินอกึบอทับทลติลามิงลาออมติ ထတ်ုံခွေရခွေရင်ဝင်းကအလင်းရသောကိုပထမ CD ပါကားလိုလှထလာတေဟေကစကောင်စီလိုဆိုင်းဟမလာအတင်း election နဲ့တူ kaiti ခွေရနာပိလနာအိမလာဆက်တီဒေါဒလက်နာအခုဖရယာသာအတုဆနာခေါ်ဩမဟန်တလာ CD ပါကားလိုအချွေတတုံကအခခခဖီကပိလနာဘွေကုံထောင်းနီကုံကောကုံငါအောက်တိုဘာ၃လမ်းကလို့တုံတီကုံထောင်းနီကုံကุลကုံရုတ် January 2023ပါခတ်ဟိလ် พยินคนักปสรีลามกลอมินจามคนักปงาฮิลอแลงซอกอปรามซิดแอพาคาโลโอลทางอลาปินัมไบคอตะเฮกาโอลทางเฮวายูฮามနဝယုပရတာဒန်တတလာအုံဝေတီလုံပုကနေကန်ကာဥဆောလာတာတာဝန်ကလိုမာပေါတီလာစီတီအဖာခါလိုအချွေအပ อ voi, ุต ubar นิสอมทุมประหารเมืจางาสกายเรจินกะเลลงปุยเฮลุกวังจาเน้ควจิงวังชาอปังตีกัมปานีสักขันเดินละเมงเตงตีเซดูติลาเมืงลาออมสิกรรมสีขาวขาเขตานุกยาลอุต ubar นิกุลนิสรีนินลามกลองตงตีโทมาวังชาจีทีซีลามกลองกะเลกังกอลลงปุยอสิจังโทูายตีลงปุยเต็งไวกากอมวังชาเงินกายอิมสนามให้อหัวอดงา พิลนามเพิคาลังเอขลุติละมิงละโอมสิการสีขลกาบเพิกขลัวภายเวงะพิลนามขากาบเพิเนก้าบุเทติอัตุบาลนิกรนิสุรินีนะนัดช่างวังใจเนนิมยังวังใจเบนะกับบุทีบาลติสิการสีขากาเบนะกระดึกเนบังห้ากระดังทางแยกติละโอทางยากละโอมแต่เฮกับบางละสิการสีโลขากาเอเยตมังติสิจังทูดงะกะลีกันโกสีน่าหลงปุิกบพิลนามท่องชาสายขลเคลุติ ซากอกสนาคอบ่มน้ามืบอเงอติลาอลทางยากละอมบดนารัคาหเน็มกุยรมรีอันปะดานลงปุยโซอาอกมสิกองสิษากข้าบกในเยตุการส์สกัดล็ตไทยฮามลาคุมทานนิคุมคุลคุมงาเซนต์จัมบาลฮาลามกลอตรงตี Pilnam Revolution Kharkaap Khugne Bung Yungu Theeti Operation Ksayu Tila Chen Defence Force Ashok Lo Ol Thangat La. Kum Thawni Kung Kul Kum Nga September Ne Outu Ba La Kwe Ya Na Ye Kan Ben La Khal Hamla Kalo Sikam Si Kharkaap Khug He. Alliance Army Khugne Bung Yungu Theeti Kaka Udo Nga Sikam Si Kharkaap Lo Porta Suay Ti Simhu Thansa Pitu Sit Kule Rukta, อัมามีกาลุงปกสัพบ์นอหิงลาคตุกุติลาซีทีเอฟชโลกถือซกัมซีโลนายยิ่กัมบูฮากงสุงมปะทะลาวันยองอัมมังตีอากาปุยติลาเมิงลาโอมอัลเลียนอาร์มีขึ้นตาสัปติมบานเนอตัววัลลาสันนิคุยกาโอเปเรชีนาซีทีเอฟอัศว์ผน้ำขึกนข้าพนีหิงลุงอภิเปกที่ผน้ำขึกนข้าพกวัโลบังฮะดรางอุติลาซีทีเอฟชโลโอุทหัลลา เดียวโดงลงหานาตุนกงไงเขิดตากครุกอะตือยากจะตืมจอนิ่ขัดเหมือนจังขนกพระเลเลนมินิซอมโทมัส16เมตร17.79มิกาหัดโดงลงหาคอนาตุนไทยห้เซงแต่มาตุบีทำอุทางงคนาตุนใบสวจัลลาอมไยนากคือสาวไปดีมัเซ